In audio.
ลุยเลยใช่ไหมฮะ <laughs> ก็สวัสดีนะครับผมชื่อธิติกรทวีภักดิ์นะครับชื่อเล่นก็บอยก็ส่วนมากก็เรียกว่าเชฟบอยหลายๆคนที่รู้จักก็จะเรียกว่าอาจารย์บอยนะครับเพราะว่าทำบทบาทเกี่ยวกับเรื่องงานอาหารนี่มาหลายรูปแบบนะครับก็ได้มีโอกาสได้ทำงานในหลายๆโรงแรมนะก็เติบโตในอาชีพการทำงานของเชฟมาเรื่อยๆนะฮะซึ่งพอทำงานเป็นเชฟมาสักพักหนึ่งก็ได้มีโอกาสเข้าไป เป็นอาจารย์นะครับที่มหาลัยมหิดลซึ่งเขาเปิดภาควิชาการท่องเที่ยวและการโรงแรมขึ้นในวิทยาลัยนานาชาติมหาลัยมหิดลนะครับก็ได้มีโอกาสเข้าไปเป็น lecturer เป็นอาจารย์ศาสตร์ของเรื่องของ Kitchen Operation นะครับก็ทำงานอยู่พักหนึ่งนะอยู่ที่มหิดล 15 ปีได้มีโอกาสได้รู้จักคุณหมอบุญชัยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วก็ได้รู้จักคุณหมอบุญชัยผ่านมาทางคุณพ่อคุณแม่ของผมเองนะครับคุณหมอเองก็เรียกว่ามีความประสงค์ที่อยากจะทำเรื่องอาหารเนี่ยให้เป็นอาหารสุขภาพแล้วก็อยากเผยแพร่ให้บุคคลต่างๆได้เข้าถึงนะครับซึ่งคุณหมอเองก็พบว่าการรักษาโรคนอกจากที่ใช้ยารักษาโรคแล้วเนี่ยอาหารเป็นส่วนสำคัญมากนะฮะในการที่จะช่วยฟื้นฟูหรือช่วยรักษาหรือช่วยป้องกันการเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้นะครับก็ได้รับ concept จากคุณหมอว่าอาหารที่อยากจะทำในร้านนี้ก็คืออยากจะให้เป็นแนวสุขภาพมันมีอยู่ 4 ปัจจัยนะฮะอย่างแรกคืออาหารต้องปลอดภัย 2 ก็คือผมเชื่อผู้ปรุงอาหารหรือกุ๊กหรือผู้ทำอาหารเนี่ยฮะต้องมีความรู้ทักษะพื้นฐานในเรื่องของเขาเรียกว่า food safety หรือความปลอดภัยของอาหาร ส่วนที่ 3 ก็คือที่คุณหมอบอกก็คือ นอกจากจะอาหารสะอาดอาหารดีเป็นอาหารที่ป้องกันเป็นอาหารที่ช่วยรักษาร่างกายได้ หรือว่าเป็นอาหารที่ช่วยส่งเสริมการมีสุขภาพดีได้ เมื่อก่อนเขาบอกว่าอาหารสุขภาพก็คือ healthy เราได้ยินคำว่า healthy food แต่คุณหมอนี่จะใช้คำว่า wellness เพราะ wellness มันจะลึกมันจะกว้างกว่าคำว่า healthy ข้อ 4 ที่สำคัญที่คุณหมอเน้นกับผมเลยนะฮะว่าอาหารสุขภาพนี้ขาดไม่ได้เลยอะไรฮะ ความอร่อยนะฮะวันนั้นแล้วคุณหมอก็เลยอยากให้อาหารที่เป็นสุขภาพเข้าถึงง่ายสำหรับทุกๆคนนะครับอยากให้ทานได้ทุกวัน อยากให้ทานได้ง่ายๆราคาไม่แพงเพื่อส่งเสริมความมีสุขภาพดีอย่างยั่งยืนนะฮะที่เน้นนะฮะก็คือไม่ใช้น้ำตาล พอตัดน้ำตาลไปผมว่าเอาแล้วทำยังไงครับถ้าไม่มีน้ำตาลหมอก็แนะนำว่าให้ใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลคือเราใช้ซูคราโรสนะครับซึ่งเป็นลักษณะที่เป็น <coughs> น้ำอย่างนี้นะฮะจริงๆแล้วคนเราก็ไม่ได้ร่างกายไม่ได้ต้องการน้ำตาลอะไรมากมายนะฮะวันหนึ่งก็ 2-3 ช้อนชาก็เพียงพอต่อร่างกายแล้ว แต่ทุกวันนี้คนเรากินมากกว่านั้นเยอะจริงๆ ก็ทำให้เกิดเอฟเฟกต์หรือเรื่องของความเจ็บปวดขึ้นมานะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของนอกจากน้ำตาลแล้วนี่ในการทำอาหารของผมนี่ก็คือเรื่องของน้ำมันเรื่องไขมันต่างๆนี่ก็คุณหมอก็เน้นนะฮะก็แนะนำว่าให้ใช้น้ำมันมะพร้าวในการ ปรุงอาหารนะครับ มันมีประโยชน์ มันโทษน้อย ก็อยากให้ใช้ตัวนี้ก็ใช้น้ำมันมะพร้าวในการทำนะครับ อย่างเช่นพวกผักสลัดต่างๆ ต้นหอมผักชีนะมะเขือเทศมะเขือยาวมะเขือเปราะพวกนี้ที่เราสามารถปลูกได้แล้วขึ้นได้ดีเนี่ยแล้วก็เอามาใช้ ซึ่งถ้าเราปลูกจะเอามาจากฟาร์มของเราเองแล้วเนี่ยก็มั่นใจได้ว่าปลอดภัยสะอาดนะครับปราศจากสารเคมี แต่ว่าบางอย่างที่เราไม่ได้ปลูกเองนะฮะเราก็ต้องซื้อแล้วก็ต้องดูว่าโอเคมันก็น่าเชื่อถือปลอดภัยระดับหนึ่ง แต่เราก็ไม่อาจเชื่อใจได้นะครับ เพราะว่าบางทีเห็นผักที่สวยนี่เราก็ต้องสังเกตไว้ก่อนแล้วอ๋อนี่ต้องมียาฆ่าแมลงเราก็ต้องมีวิธีการล้างที่ให้ได้มั่นใจ แต่คุณหมอก็บอกผมว่ามันมีนวัตกรรมอันหนึ่งนะที่ช่วยในการทำความสะอาดผักผลไม้ต่างๆ ได้เกือบ 100% การใช้ก๊าซโอโซนนะเข้ามาช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดพืชผักผลไม้ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเมนูในร้าน Eat and Treat นี่ก็จะไม่มีเมนูของเนื้อวัวหรือเนื้อหมูนะครับ ก็จะกินเป็นสัตว์ปีกแล้วก็พวกอาหารทะเลต่างๆนะครับ เรื่องก๊าซโอโซนเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ทำความสะอาดผักอย่างเดียวนะฮะเนื้อสัตว์ต่างๆนี้เราก็สามารถเอามาแช่ล้างด้วยก๊าซโอโซนเนี่ยคุณหมอก็มีการแนะนำนะฮะว่าอยากให้ทุกครัวเรือนเนี่ยมีเครื่องผลิตก๊าซโอโซนไว้ใช้ในบ้าน สมัยก่อนเนี่ยมันมีราคาแพงเป็นหลักหมื่นหลายหมื่นอย่างเงี้ยนะฮะแต่ทุกวันนี้คุณหมอก็พยายามหามาที่ว่าอยากให้ทุกครัวเรือนเข้าถึงได้ง่ายๆ ก็เลยมีเครื่องโอโซนที่ไม่ราคาไม่แพงหลักไม่กี่พันบาท แต่ละครัวเรือนก็สามารถที่จะ ไปติดบ้านแล้วก็ใช้ ในการดูแลเรื่องอาหารการกินได้เป็นอย่างดีนะครับ